เกิดเหตุฆาตกรรมณบ้านหลังที่หนึ่งสุดถนน เมื่อลูกสาวอย่างแครีแอนเกิดคลุ้มคลั่งลงมือกับพ่อแม่ตัวเอง เรื่องนี้ฉาวโฉ่ไปทั่วทำให้ที่ดินแถบนั้นราคาตก เป็นที่แค้นเคืองของเพื่อนบ้าน สี่ปีต่อมา ซาร่าและลูกสาวอย่างเอลิสตัดสินใจเช่าบ้านหลังเกือบสุดถนน มันใหญ่โตโอ่อ่าลายล้อมด้วยธรรมชาติแถมยังราคาถูก ซึ่งเอลิสก็รู้เหตุผลว่านั่นเป็นเพราะบ้านหลังถัดไปที่อยู่ท้ายสุด มันเกิดเหตุฆาตกรรมมาก่อน ไม่อย่างนั้นแม่ก็คงไม่มีปัญญาเช่าบ้านที่สวยขนาดนี้ได้ เธอถามแม่ว่าบ้านหลังนั้นมีใครอยู่ไหม ซาร่าตอบกลับว่าไม่มี หลังจากนั้นซาร่าก็ตัดสินใจเซ็นสัญญาเช่ากับแดนนายหน้าของบ้านหลังนี้ ในคืนแรกที่ย้ายเข้ามาช่วงเวลาตีสาม ซาร่าสะดุ้งตื่นและสังเกตเห็นว่าบ้านที่คิดว่าร้าง ดันมีไฟเปิดเพราะมีคนอยู่ ในเช้าวันต่อมาซาร่าและลูกสาวไปงานเลี้ยงของบ้านแดน ซาร่าหาโอกาสถามแดนว่าบ้านหลังถัดไปมีคนอยู่ด้วยเหรอ แดนตอบกลับว่ามี เขาชื่อไรอัน เป็นลูกชายคนโตของครอบครัวที่ถูกลูกสาวฆาตกรรม ส่วนบอนนี่เพื่อนบ้านในละแวกนั้นก็พาเอลิสไปรู้จักลูกชายทรงเสน่ห์ของเธออย่างไทเลอร์ ซึ่งเอลิสก็ทักทายตามประสาเด็กหัวกบฏ ในวงสนทนาทุกคนต่างพูดถึงเรื่องเก่าๆอย่างเช่น เรื่องที่ดินราคาตกและเพื่อนบ้านของซาร่าอย่างไรอัน หลังจากเรื่องเศร้าในอดีตไรอันกลายเป็นคนเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครอีกเลย แล้วก็ไม่มีใครอยากจะวุ่นวายกับเขา ทุกคนลงความเห็นว่าอยากจะเผาบ้านหลังนั้นทิ้ง และไล่ให้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่น ซึ่งเอลิสก็รู้ได้ทันทีว่าเธอรายล้อมไปด้วยสังคม toxic แม้จะคิดแบบนั้นแต่เอลิสก็ยังถามต่อว่าชะตากรรมของสองพี่น้องเป็นอย่างไรบ้าง ไทเลอร์ตอบกลับว่าพี่ชายอย่างไรอันถูกส่งไปอยู่กับป้าก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่อง ส่วนน้องสาวหาตัวไม่พบ บางก็ว่าจมน้ำตายในเขื่อน บางคนก็ว่าหนีไปอยู่ในป่า ไม่มีใครพบศพจนถึงทุกวันนี้ ในระหว่างทางกลับบ้านซาร่าบอกกับลูกสาวว่าอยากให้เธอเป็นเพื่อนกับไทเลอร์เพราะเขาดูประวัติดี ส่วนเอลิสก็ดูจะสนใจเรื่องเล่าสยองขวัญบ้านหลังสุดถนน ในตอนนั้นเธอรู้สึกว่าเหมือนมีใครกำลังแอบมองเธออยู่ในป่า เช้าวันแรกของวัยรุ่นมัธยมปลายในโรงเรียนใหม่ เอลิสได้พบกับไทเลอร์ เขาชวนไปปาร์ตี้งานการกุศล แม้จะปฏิเสธในตอนแรก แต่สุดท้ายเอลิสก็ตอบตกลงไปอยู่ดี แต่เมื่อไปถึงแล้วมันกลับไม่ตรงตามคำเคลม เอลิสก็เพิ่งจะได้รู้วันนี้แหละว่าไทเลอร์ที่ภาพลักษณ์ดี แท้จริงแล้วมันถูกสร้างด้วยเงินของพ่อเขา ลับหลังไทเลอร์ก็เป็นไอ้พวกผู้ชายจอมสำส่อนขี้เหล้า แถมยังพยายามลวนลามเธออีกด้วย เอลิสรีบหนีออกจากงานปาร์ตี้ทันที เธอโทรไปบอกแม่แต่ซาร่าไม่รับ รถที่จะเรียกกลับบ้านก็ไม่มี มีแค่ทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเดินกลับผ่านทางเปี่ยว สิบหก กิโล ขณะที่เอลิสรีบจ้ำอ้าวก็มีรถคันหนึ่งจอดให้ความช่วยเหลือ เธอรีบตอบปฏิเสธแล้วโกหกไปว่าบ้านอยู่แค่ข้างหน้า แต่ชายแปลกหน้าก็ดันเดาถูกว่าเธอโกหก แถมยังบอกอีกด้วยว่าบ้านเธอไกลออกไป สิบหก กิโล เขาไม่ใช่ใครอื่นเพราะนี่คือไรอันเพื่อนบ้านสุดเช้าโชว์ เอลิสปฏิเสธอีกครั้งซึ่งไรอันก็ไม่ตื้อ แต่เพราะฝนดันตกพอดี เธอไม่มีทางเลือกจึงรีบกระโดดขึ้นรถเขา ในระหว่างทางเอลิสนิ่งเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะถามไปตรงๆเลยว่าพ่อแม่ของคุณตายแล้วใช่ไหมทำไมยังคงอยู่บ้านหลังนั้น ไลอันตอบกลับเล่าให้เธอฟังว่าตอนเกิดเหตุเขาอายุได้เจ็ดขวบถูกส่งไปอยู่บ้านป้า กลับมาอีกทีก็ไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว มีเพียงแค่บ้านหลังเก่าๆที่หลงเหลือเป็นสมบัติติดตัว เขาตั้งใจจะซ่อมบ้านหลังนี้ให้เสร็จแล้วขายมันซะ ซึ่งในขณะนั้นเอลิสก็สังเกตเห็นว่าไลอันชอบฟังเพลงเหมือนกับเธอทำให้ทั้งคู่มีบทสนทนากันมากขึ้นนอกจากเรื่องสะเทือนขวัญ เมื่อกลับมาถึงบ้านซาร่าถามลูกสาวว่าใครมาส่ง เอลิสตอบกลับว่าเพื่อนบ้านที่ใครๆก็ลือกันว่าเขาเป็นตัวประหลาด ซึ่งซาร่าก็ไม่พอใจนักที่ลูกสาวไปคบค้ากับไรอัน ส่วนตัวไรอันเองเมื่อกลับมาถึงบ้านเขารีบถืออาหาร เดินตรงลึกลงชั้นล่างผ่านประตูที่ซ่อนใต้พื้น เข้าสู่ห้องลับทรุดโทรมที่ภายในนั้นมีหญิงสาวที่เขาเรียกว่าน้องอย่างแครีแอน เธอคลุ้มคลั่งพยายามจะหนี ส่วนไรอันก็รีบฉีดยาให้เธอสงบสติอารมณ์ ก่อนจะเล่าให้แครีแอนฟังว่าข้างบ้านของเรามีคนย้ายมาอยู่ใหม่ อย่าไปกวนพวกเขา ในเช้าวันต่อมาเอลิสก็ได้พบกับจิลเลียน ทั้งสองเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งในงานปาร์ตี้ของไทเลอร์ จิลเลียนเอ่ยทักทายเอลิส ทั้งคู่สนทนากันก็เลยทำให้เอลิสได้รู้ว่าจิลเลียนเคยเป็นแฟนเก่าของไทเลอร์มาก่อน ซึ่งนิสัยเขาก็เลวเหมือนกับที่เอลิสรู้ จิลเลียนแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกับพี่ชายของเธอ เขาก็เลยชวนเอลิสไปคัดวงดนตรีประจำโรงเรียน ซึ่งเอลิสก็รีบตอบตกลง ส่วนซาร่าที่เป็นห่วงเรื่องเพื่อนข้างบ้านของลูกสาว ก็บังเอิญไปเจอกับนายตำรวจประจำเมืองอย่างบิล เธอแนะนำตัวว่าเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองนี้ อยากจะถามเรื่องเพื่อนบ้านของเธออย่างไรอันว่าเขาเป็นคนยังไง บิลตอบกลับอย่างไม่ลังเล ว่าไลอันมีชีวิตที่น่าสงสารมาก ไม่มีครอบครัว เหลือเพียงแค่ป้าแก่ๆที่ตายจากเขาไปเมื่อปีที่แล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นมันน่าสะเทือนใจมาก แต่ไม่มีใครสักคนในเมืองนี้เห็นใจหรือสงสารไรอัน นอกจากจะโทษว่าเป็นเพราะเขาทำให้ที่ดินราคาตก แม้จะเป็นแบบนั้นแต่ไรอันก็อยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวไม่เคยก่อปัญหาให้ใคร เมื่อซาร่าที่ฟังแบบนั้นก็แอบเห็นใจไรอันขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่วางใจ ส่วนเอลิสที่ยังคงครุ่นคิดถึงเรื่องของไรอัน ก็กล้ามากพอที่จะเดินตรงดิ่งไปที่บ้านของเขา เธอเห็นว่าไรอันชอบฟังเพลง ก็เลยใช้ข้ออ้างนี้ไลฟ์แผ่นซีดีไปให้ ส่วนไรอันที่แอบตกใจนิดนึงเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องไม่เคยมีใครมาที่นี่เอลิสเป็นคนแรก เธอเดินไปรอบๆบ้านก่อนจะหยิบรูปถ่ายครอบครัวของไรอันขึ้นมาดูและเอ่ยชมว่าแครีแอนน้องสาวดวงตาสีฟ้าสดใสเหมือนกับไลอัน เขาเล่าให้เธอฟังว่าในตอนเด็กสนิทกับน้องสาวมากๆจนกระทั่งวันหนึ่งแครีแอนตกจากชิงช้าหัวฟาดพื้นฟื้นขึ้นมาอีกทีเธอก็ไม่เหมือนเดิมมีอารมณ์รุนแรงมากขึ้นคล้ายกับคนเสียสติและก็ชอบวิ่งหนีเข้าไปในป่า หน้าต่างในบ้านบานประตูจึงมีลูกกรงคอยขังแครีแอนไว้หลังจากที่เอลิสกลับไปแล้วไรอันก็รีบเอาข้าวน้ำไปให้น้องสาวเหมือนเดิมแต่ในครั้งนี้เขานึกถึงเรื่องในวัยเด็กทำให้ลืมล็อกประตูห้องใต้ดิน ส่วนเอลิสก็มีปากเสียงกับแม่เรื่องที่เธอไปสนิทสนมกับไรอันจนกล้าที่จะไปบ้านของเขาซาร่ากับลูกสาวไม่ค่อยลงรอยกันอยู่แล้วพูดคำสองคำก็ทะเลาะกันเธอคิดว่าเอลิสชอบทำตัวแบบนี้อยู่บ่อยๆเห็นใจกับพวกที่น่าสงสารจนบางทีทำให้เธอดูแปลกแยกไม่เข้าสังคมที่ควรจะเข้า เพราะความเผลอเลอของไรอันแครีแอนที่สติแตกก็วิ่งเตลิดหนีตรงไปที่บ้านของเอลิสเสียงดังตะกุตะกักชวนให้สงสัยถ้าไรอันไม่วิ่งไปตะครุบน้องสาวได้ทันเอลิสก็คงจะรู้การมีอยู่ของแครีแอนไปแล้วรวมถึงจิลเลียนเพื่อนที่โรงเรียนมาที่บ้านเบนความสนใจด้วยไรอันจึงรอดตัวไป ในเย็นวันต่อมามีเสียงกดกริ่งดังที่หน้าบ้านเอลิสสงสัยว่าแม่เชิญใครมาเป็นแขกในดินเนอร์คืนนี้ปรากฏว่าไม่ใช่ใครอื่นนอกจากไรอันเอลิสค่อนข้างสงสัยว่าแม่เชิญเขามาทำไมในเมื่อไม่ชอบขี้หน้าเขาซึ่งจริงๆแล้วซาร่าก็อยากทำความรู้จักเพื่อนใหม่ของลูกสาวให้มากขึ้นแต่เพราะดื่มหนักไปหน่อยทำให้เธอเมาเผลอพูดไม่ดีกับไรอันหลายคำทำให้เอลิสไม่พอใจมากส่วนไรอันก็ขอตัวกลับทันทีสองแม่ลูกมีปากเสียงกันเอลิสโชว์ skill ปากส่วนแม่ไปว่าเธอไม่คิดจะใจแตกเหมือนกับแม่สมัยเป็นวัยรุ่นหรอก ในเช้าวันต่อมาซาร่าเอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปปรึกษากับบิลเธอบอกว่าแค่อยากปกป้องลูกสาวเพราะเอลิสมักจะเข้าหาเด็กที่มีปัญหามันเหมือนเป็นปมในใจเธอที่พ่อแม่เลิกกัน ในเย็นวันนั้นเอลิสพบกับไลอันอีกครั้งเธอขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานและขอติดรถไรอันกลับบ้านด้วยซึ่งในทุกครั้งที่ซาร่าต้องทำงานกลับบ้านดึกเธอจะโทรมาบอกลูกสาวเสมอซึ่งเอลิสก็จะตั้งโทรศัพท์ที่บ้านให้โอนเข้ามือถือของเธอเพื่อไม่ให้แม่ฟุ้งซ่านว่าเธอไม่อยู่บ้าน เอลิสมาที่บ้านของไรอันทั้งสองอยู่กันตามลำพังสนทนาเรื่อยเปื่อย ไรอันพาเอลิสไปดูต้นไม้ต้นหนึ่งถ้าหากเธอลองมองในมุมที่ถูกจะพบว่าต้นไม้ต้นนั้นมีรูปใบหน้าคนซ่อนอยู่ บทสนทนาของทั้งคู่ช่างแสนโรแมนติกจนเอลิสกล้าจูบไรอันเธออยู่ที่บ้านเขาจนดึกดื่นโดยที่ไม่รู้เลยว่าแครีแอนจอมคลุ้มคลั่งเตรียมตัววิ่งเข้าป่าอีกรอบ ไรอันที่หันกลับมาเห็นน้องสาวตัวเองวิ่งเตลิดไปพอดี เขารีบไล่ให้เอลิสรีบกลับบ้าน เธอค่อนข้างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่รู้เรื่องของแครีแอน ส่วนไรอันก็รีบวิ่งตามน้องสาวไปติดๆ คว้าตัวเธอไว้ก่อนที่ใครจะมาเห็น แครีแอนพยายามส่งเสียงร้อง แต่ไรอันก็รัดตัวเธอไว้แน่น แน่นเกินไปจนเผลอหักคอแครีแอนตายคาที่ เขาไม่มีทางเลือกนอกจากอำพรางศพน้อง ในวันต่อมาไรอันโทรไปหาเอลิสเพื่อนัดเจอเธออีกครั้ง ซึ่งเอลิสก็ชวนเขาให้มาดูการแสดงดนตรีของเธอที่โรงเรียน แต่ดันไปพบกับพวกของไทเลอร์ ด้วยลุคของไรอันที่ไม่สุงสิงกับใครทำให้ตกเป็นเป้าสายตา มักจะถูกวัยรุ่นแกล้ง โดยเฉพาะพวกของไทเลอร์ ไรอันไม่ตอบโต้รีบเดินตรงไปหาเอลิส แต่พวกของไทเลอร์ก็ไม่ลดละ คว้าไม้กระหน่ำตีรถของไรอัน ยังไม่ทันที่เขาจะได้คุยกับเอลิส ไรอันก็ต้องรีบกลับมาดูรถก่อนที่จะถูกพวกของไทเลอร์ลุมซ้อม ไรอันไม่ตอบโต้ในช่วงแรก แต่ไทเลอร์ก็โชว์กร่างจนไรอันทนไม่ไหว ออกแรงหักข้อเท้าไทเลอร์จนร้องกรีด ทุกคนในงานตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนไรอันก็รีบหนีทันที พวกของไทเลอร์ที่เหลือก็ไม่ยอมบุกไปที่บ้านของไรอัน เอลิสที่เห็นท่าไม่ดีรีบคว้ากุญแจรถขับไล่หลังตาม พวกเพื่อนของไทเลอร์ปาลูกไฟเตรียมเผาบ้านไรอัน โชคดีที่เอลิสตามมาดับไฟได้ทันก่อนจะลามไปมากกว่านี้ ในตอนนั้นซาร่าก็โทรมาหาลูกสาว ถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียน เพราะไทเลอร์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เอลิสตอบกลับแม่ว่าพวกไทเลอร์นั่นแหละเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ยังไม่ทันจะพูดจบ พ่อแม่ของไทเลอร์ก็มาที่โรงพยาบาล ซึ่งบิลก็อยู่ตรงนั้นพอดี ทั้งคู่จะเอาไรอันเข้าคุก แต่เพราะความเห็นใจของบิลต่อเด็กกำพร้าไรอัน เขาจึงออกตัวแรง ว่าถ้าหากสืบรู้ว่าไทเลอร์เริ่มก่อน เขาก็จะเอาไทเลอร์เข้าคุกให้ได้ ส่วนเอลิสที่ยังคงอยู่ที่บ้านไรอัน เธอสังเกตเห็นว่าถังขยะในบ้านของเขามีกล่องผ้าอนามัย เอลิสสงสัยเหลือเกินว่าในบ้านหลังนี้มีผู้ชายอยู่คนเดียวจะมีของใช้พวกนี้ได้ยังไง ในขณะหนึ่งเธอได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าดังออกมาจากชั้นใต้ดิน เมื่อลงไปดูเอลิสพบกับประตูลับที่ตรงสู่ห้องของแครีแอน เพราะความสงสัย หญิงสาวก็เลยเดินเข้าไปดูและพบกับความลับของไรอัน แครีแอนกรีดร้องดิ้นหนี ส่วนไรอันที่หนีมาหลังจากเกิดเรื่องก็รีบมาตะครุบน้องสาว พร้อมไล่ให้เอลิสรีบออกไป เอลิสค่อนข้างงงเดินตรงมาที่อ่างล้างจาน ณ ที่นั่นเธอพบกับคอนแทคเลนส์สีฟ้ากับบัตรพนักงานของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าแพ็กกี้โจนส์ มีบางอย่างไม่ชอบมาพากลในบ้านหลังนี้ คำตอบอยู่ที่ตัวไรอัน และเขาก็มายืนอยู่ข้างหลังเธอพอดี ไรอันถามเอลิสว่าคุณจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครไหม เพื่อให้ตัวเองรอดจากสถานการณ์บีบบังคับ เธอก็เลยตอบส่งๆไป ซึ่งไรอันไม่เชื่อจับหัวเอลิสโขกกับผนังจนเธอเบลอ เขาลากเธอลงห้องใต้ดินก่อนจะเล่าให้เอลิสฟัง ว่าทั้งหมดมันคือความผิดของเขา เขาขาดแครีแอนไม่ได้ ในวันที่สองพี่น้องเล่นอยู่บนชิงช้า แครีแอนแกว่งที่นั่งจนสูง ตกลงมาหัวฟาดพื้นสิ้นใจในวันนั้น พ่อแม่ของไรอันที่ไม่มีความรับผิดชอบ ติดเหล้าติดยา ก็โทษว่าเป็นความผิดของลูกชาย สำหรับไรอัน แครีแอนเป็นเหมือนที่พึ่งเดียว ฉะนั้นเขาจึงยึดติดอยู่กับตัวน้องสาว แม้เธอจะตายไปตั้งนานแล้ว แต่เขาก็ยังจะหาตัวแทนแครีแอนไปเรื่อยๆ จับหญิงสาวที่ไม่รู้อิโนอิเหน่มาแปลงโฉมให้เป็นน้องสาว ขังไว้ในห้องใต้ดิน ในวันนี้เมื่อเอลิสรู้ความจริง เขาจึงปล่อยเธอไปไม่ได้ และคิดว่าจะเอาแฟนสาวมาเป็นแครีแอนแทน ส่วนซาร่าก็ห่วงลูกสาวมากขึ้น เพราะจากฟิล์มเอ็กซเรย์ในโรงพยาบาล เธอเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ที่รักษาไทเลอร์ก็รู้ว่า ไรอันเป็นตัวอันตราย เขาหักข้อเท้าไทเลอร์ถึงขั้นพิการไปตลอดชีวิต เธอรีบโทรไปหาเอลิส แต่สายก็ถูกโอนเข้าไปที่มือถือ อันที่จริงเธอรู้ตั้งแต่แรกว่าลูกสาวทำแบบนั้น แต่ก็ไม่อยากบีบบังคับมากเกินไป ก็เลยแกล้งทำเป็นไม่รู้ ซาร่ารีบโทรหาบิลให้ไปดูที่บ้านของไรอันเพราะเอลิสไม่รับสาย เมื่อบิลไปถึงก็พบกับไรอันที่ตีหน้าซื่อตาใสบอกว่าถูกทำร้ายจากพวกของไทเลอร์ และไม่รู้ว่าเอลิสไปอยู่ที่ไหน ในตอนนั้นบิลก็เลยโทรเข้าไปที่บ้านของซาร่าทำให้สายถูกโอนมาที่โทรศัพท์ของเอลิสที่ตกไว้ที่บ้านของไรอัน บิลจึงรู้ว่าคนที่เขาปกป้องมาตลอดนั้นโกหก พอไรอันรู้ว่าความแตกซะแล้ว เขารีบปิดไฟเพื่อไม่ให้เป็นเป้าสายตา ส่วนบิลก็ระวังตัวอยู่ตลอด แต่สุดท้ายเขาก็พลาดให้กับคนที่คิดว่าน่าสงสาร บิลถูกผลักตกบันได แม้ใกล้จะตาย เขาก็รู้สึกผิดหวังที่เชื่อในตัวคนผิดมาโดยตลอด ไรอันไม่รอช้าจัดการกับบิลไปอีกราย ส่วนทางด้านของเอริสก็พยายามหาทางหนีจนหลุดออกมาได้ เธอรอจังหวะให้ไรอันเปิดเข้ามาแล้วขังเขาไว้ในห้องใต้ดิน เอลิสพยายามหาทางหนีจนไปพบกับศพของบิล ในตอนนั้นไรอันก็กำลังจะพังประตูออกมาได้ เอลิสวิ่งไปที่รถพยายามหากุญแจแต่ช้าไป ถูกไรอันโปะยาสลบลากไปขังไว้ในท้ายรถ ส่วนซาร่าที่ไม่ได้รับการติดต่อจากบิลก็ตรงมาที่บ้านของไรอัน เธอเคาะประตูอยู่นานกว่าเขาจะเปิด แล้วก็เหมือนกับครั้งก่อนที่ไรอันจะตอบกลับว่าไม่รู้ว่าเอลิสอยู่ที่ไหน ในตอนนั้นซาร่าก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากลูกสาว เอลิสที่ฟื้นขึ้นมานอนอยู่ข้างศพของแครีแอนคนใหม่ พยายามหาทางหนีตะโกนร้องขอความช่วยเหลือไปด้วย ซึ่งนั่นเป็นความสนใจของซาร่าจนเธอถูกไรอันเล่นงาน เอลิสวิ่งผ่านไปทั่วรีบหาที่ซ่อน ก่อนจะเห็นว่าร่างของแม่ตัวเองถูกโยนลงมาจากชั้นบน ไรอันที่ณตอนนี้รู้ว่าเอลิสหนีออกมาได้ ก็ตามหาเธอไปทั่ว เอลิสรีบหนีไปที่ศพของบิล คว้าปืนยิงใส่ไรอันแต่เขาหลบทัน ไฟถูกตัด ไรอันไม่ตกเป็นเป้าสายตา เอลิสเตรียมเหนี่ยวไกให้มั่น ถ้าหากมันโผล่มาก็จะยิงสวนเลย เธอส่องไฟฉายกราดดูไปทั่ว แต่มันก็ติดติดดับดับๆจนไรอันโผล่ออกมา เอลิสยิงกระสุนรัวโดนบ้างไม่โดนบ้าง แต่ก็ทำให้ไรอันแน่นิ่งไป เธอคลานเข้าไปใกล้ๆคลำตามตัวเพื่อหากุญแจประตู แต่ไรอันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์คว้าตัวเอลิสไว้ และเพราะความเป็นแม่ ซาร่าที่ยังไม่ตายเหวี่ยงค้อนใส่ไรอันจนสลบ หลายวันต่อมาครอบครัวซาร่าตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเกือบสุดถนน ส่วนเอลิสก็กลับไปที่บ้านของไรอัน เธอยังคงนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ จนซาร่าต้องเข้ามาปลอบใจเธอ และถามลูกสาวว่า พร้อมหรือยังที่จะเริ่มต้นใหม่ เอลิสตอบกลับว่าพร้อม ไกลออกไปหลายร้อยกิโล ไรอันที่ณตอนนี้กลายเป็นคนไข้จิตเวชยังคงนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ในวันที่พ่อกับแม่เขาลงโทษแต่งตัวให้ต้องกลายเป็นผู้หญิงแบบแครีแอน ถ้าไรอันไม่ยอมก็จะถูกทำร้าย ไม่มีใครรู้ว่าน้องสาวตัวจริงตายไปแล้ว ทุกคนจึงเชื่อเรื่องโกหกของไรอันว่าย้ายไปอยู่กับป้า ในคืนสุดท้ายที่เขาทนไม่ไหว เขาจึงลงมือกับพ่อแม่ และกลายเป็นไลอันที่เอลิสคุ้นเคย สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า House at the End of the Street บ้านช็อกสุดถนนเป็นหนังในปี สองพันสิบสอง แนวระทึกขวัญ นำแสดงโดยเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ตอนช่วงนั้นคิดว่าเธอน่าจะเริ่มมีชื่อเสียงนะคะ เอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเราก็ชอบนะ แล้วก็มีบางส่วนที่ไม่ชอบ แล้วคิดว่า เอ่อตอนจบ มันน่าจะ อืมแตกต่างมากกว่านี้นิดนึง มันก็เป็นหนังที่เล่นกับความรู้สึกของคนดูปกติมันจะมีตัวละครหนึ่งที่เหมือนถูกใส่ร้าย คนในหมู่บ้านคิดว่าไม่ดีเป็นตัวร้ายประมาณเนี้ยแล้วก็จะมาพลิกตอนช่วงหลังว่าเออเขาไม่ได้ทำมีคนร้ายตัวจริงซ่อนอยู่เบื้องหลัง แต่อันนี้ก็คือ เป็นการเหมือนสวนความคิดกันว่า ไอคนที่คนอื่นคิดว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีจริงๆ เหมือนกับเนื้อเรื่องอย่างที่ไรอันเป็นนะนะ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยไรอันมันถูกใส่ร้ายหรือเปล่า มันมีเหตุผลที่ต้องจำใจทำแบบนี้แต่สุดท้ายคือมันเป็นคนไม่ดีจริงๆ แล้วคิดว่าตอนช่วงสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะเป็นตอนจบที่แบบว่า เออเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ไม่รอด ไม่มีใครหาตัวนางเจอแม่นางก็ยังคงเป็นทุกข์ต่อไปจนหนังจบ หรือไม่ก็เล่าไปว่ามีตัวละครร้ายอีกตัวหนึ่งไรอันถูกเข้าใจผิดแต่สุดท้ายหนังก็มาเฉลย ประมาณเล่นกับช่วงเวลาแบบเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์หรือว่าตัวละครเอลิสในเรื่องเนี่ยตัดสินใจแต่งงานกับไรอันอยู่กินกันมาสักพักหนึ่งมีลูกแล้วก็มารู้ความจริงแล้วหนังก็ตัดจบไปเลย แล้วเราคิดว่าถ้าจบในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นตำนานมากกว่าเป็นที่พูดถึงมากกว่าเป็น iconic ในยุคนั้น แต่อันนี้ก็คือมันก็เหมือนหนังทั่วๆไปมันก็เลยทำให้ถูกลืมไป ที่กลับไปดูหนังเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์แสดงนะก็เลยกลับไปดู ส่วนตัวนะคะสิ่งที่ชอบมากที่สุดในเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าชอบการแสดงของเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เวลาที่เธอแสดงสีหน้าต่างๆในเรื่องเรารู้สึกว่าสมแล้วที่เธอเป็นนักแสดงรางวัลออสการ์ถึงแม้ตอนนั้นเธอยังไม่ได้นะแต่ก็ทำให้เห็นว่าฝีมือของเธอเนี่ย น่าสนใจจริงๆ ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเองนะคะ อยากให้ทุกคนไปดูภาพยนตร์ฉบับเต็ม คุณอาจจะชอบก็ได้นะคะ เพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ